สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาโปรแกรมภาษา C ค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนผังงาน เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาก่อนลงมือเขียนโปรแกรมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ผังงาน ผังงานเป็นการถ่ายทอดความเข้าใจที่ได้จากการวิเคราะห์งานเป็นแผนภาพ โดยใช้สัญลักษณ์แทนการทำงานต่างๆตามลำดับการทำงาน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ประเภทของผังงาน ผังงานสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้งานออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ผังงานระบบ เป็นผังงานที่นำมาใช้เพื่อแสดงขั้นตอนการทำงานของระบบทั้งหมดแบบกว้างๆ โดยจะไม่แสดงรายละเอียดว่างานนั้นๆต้องทำอย่างไร โดยปกติแล้วการเขียนผังงานระบบจะเกี่ยวข้องกับระบบงานในภาพรวมทั้งหมด สอง ผังงานโปรแกรม เป็นผังงานที่แสดงรายละเอียดขั้นตอนการประมวลผลในคอมพิวเตอร์ โดยจะมีลำดับขั้นตอนการทำงานอย่างละเอียด และผู้เขียนโปรแกรมสามารถนำไปใช้ประกอบการเขียนโปรแกรมได้ค่ะ ประโยชน์ของผังงาน หนึ่ง ผู้เขียนโปรแกรมสามารถเข้าใจลำดับการทำงานของโปรแกรมได้ง่ายขึ้น สอง เมื่อพบข้อผิดพลาดในโปรแกรม สามารถตรวจสอบวิธีการประมวลผลได้สะดวกขึ้น สาม ทำให้สามารถบำรุงรักษาโปรแกรม และพัฒนาต่อยอดโปรแกรมได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สี่ ทำให้ผู้อื่นสามารถศึกษาลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมได้ง่าย สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงาน หนึ่ง จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด แสดงถึงจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของโปรแกรม สอง การนำข้อมูลเข้าออกทั่วไป แสดงการนำข้อมูลเข้าหรือแสดงผลลัพธ์โดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์ สาม การแสดงผลทางจอภาพ แสดงถึงการแสดงผลข้อมูลออกทางจอภาพ สี่ การแสดงผลทางเครื่องพิมพ์ เป็นการแสดงผลโดยการพิมพ์ออกมาเป็นเอกสารทางเครื่องพิมพ์ ห้า การปฏิบัติงาน แทนการประมวลผลและการแทนด้วยสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ หก การตัดสินใจ ใช้สำหรับสร้างเงื่อนไขเพื่อตัดสินใจเลือก เจ็ด จุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน เป็นจุดบรรจบการไหลของข้อมูลเพื่อนำไปสู่การทำงานในแบบเดียวกัน แปด จุดเชื่อมต่อหน้ากระดาษ ใช้เชื่อมโยงจุดเชื่อมต่อในกรณีที่ผังงานอยู่คนละหน้ากระดาษ เก้า ทิศทาง ใช้สำหรับกำหนดทิศทางและขั้นตอนการทำงาน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เข้าใจกันหรือเปล่าคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจ เพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ซ้ำได้เสมอนะคะ ถ้ามีคำถามสามารถสอบถามโดยคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของเพจนี้นะคะ สวัสดีค่ะ